สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันศุกร์เวลาสองทุ่มนะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับคุณครูจริงค่ะ Grammar Doctor เจ้าของหลักสูตร Kookai Grammar English ซึ่งทำให้คนที่งงๆภาษาอังกฤษหายงงไปแล้วหลายร้อยคนนะคะ วันนี้ครูจริงก็มีเรื่องอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ที่จะทำให้พวกเราหายงงกัน ก็คือเรื่องราวของการแสดงความเป็นเจ้าของในภาษาอังกฤษอะค่ะ บางคนก็มีความเชื่อว่าเวลาฉันจะแสดงความเป็นเจ้าของว่าของนี้เป็นของใคร เราจะใช้วิธีใส่เครื่องหมาย apostrophe ก็คือลูกน้ำที่ลอยอยู่ข้างบนกับตัว s เรียกรวมกันว่า apostrophe s บางคนบอกว่าไม่ใช่ เราต้องใช้คำว่า of ต่างหาก เพราะว่า of นี่แหละแปลว่าของนะคะ จริงๆแล้วใครถูกกันแน่ พบคำตอบได้ เดี๋ยวนี้ทันทีค่ะ เฉลยเลยนะคะ จริงๆแล้วถูกกันทั้งคู่แหละค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องมีความชัดเจนว่าเมื่อไหร่ใช้วิธีไหนในการแสดงความเป็นเจ้าของ ฟังดีๆนะคะ ถ้าเกิดเจ้าของเนี่ยเขาเป็นคน เช่นอ่ะมาดูตัวอย่างกันเลย ก็คือจอห์นนี่แหละค่ะ เขาเป็นคน เห็นไหมคะ เวลาเราจะบอกว่าหนังสือของจอห์นมีวิธีเดียวเท่านั้นค่ะ ก็คือเราจะต้องใช้เครื่องหมาย apostrophe s John's book แปลว่าหนังสือของจอห์น เพราะว่าจอห์นเป็นคนใช้วิธีนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนจอห์นเป็นคนคนอื่นก็ได้ เช่นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เราก็จะใช้อย่างนี้ค่ะ a boy's book นี่ก็คือหนังสือของเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายกับจอห์นเป็นคน ใช้วิธี apostrophe s จบหนึ่งเรื่องนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าของเนี่ยค่ะ ไม่ใช่คนเป็นสิ่งของ เราจะทำยังไงดี มีวิธีเดียวเลยก็คือเราจะต้องใช้ the แล้วก็ของ แล้วก็ of แล้วก็เจ้าของค่ะ เช่น ถ้าเราจะบอกว่า ขาของโต๊ะ เห็นไหมคะ เจ้าของของเราตอนนี้ก็คือโต๊ะเนี่ยไม่ใช่คนเป็นสิ่งของ วิธีเดียวในการแสดงความเป็นเจ้าของบอกว่าขาเป็นของโต๊ะ ก็คือเราจะต้องใช้คำว่า the legs of the table มีวิธีเดียวแบบนี้เลยค่ะ จบแล้วนะคะ วิธีการแยก คนเป็นเจ้าของ apostrophe s เจ้าของไม่ใช่คนเป็นสิ่งของให้ใช้วิธี the ของนั้น of เจ้าของค่ะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้มันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยซึ่งเราไม่ต้องจำค่ะ เพราะว่าเรื่องต่างๆที่ครูจริงจะพูดต่อไปนี้ใช้ได้ทั้งสองวิธียังไงเราก็ถูกนะคะ ก็คือถ้าเจ้าของเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิต เช่นเป็นสัตว์ ขาของหมาเราจะทำยังไงดี มีสองวิธีเลยค่ะ เราจะบอกว่า the dog's leg ก็ได้ หรือเราจะบอกว่า the leg of the dog ก็ถูกทั้งสองวิธีค่ะ เพราะว่า dog เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ หรือถ้าเกิดเจ้าของของเราเป็นสิ่งของที่มีอยู่ตามธรรมชาติอะค่ะ อย่างเช่น แสงของพระอาทิตย์ พระอาทิตย์เป็นของที่มีอยู่ตามธรรมชาติใช่ไหมคะ มีสองวิธีค่ะ วิธีที่หนึ่ง apostrophe s หรือวิธีที่สองใช้ the สิ่งของ of เจ้าของก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเรามี เจ้าของที่เป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะ เช่นบริษัท เราอยากจะบอกว่าประธานของบริษัท เราก็มี สอง วิธีถูกทั้งคู่ค่ะ ก็คือ หนึ่ง ใช้ apostrophe s ประธานของบริษัท หรือว่าใช้วิธีที่ สอง ค่ะ the president of the company ก็แปลเหมือนกันว่าประธานของบริษัทนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเจ้าของเนี่ยเป็นเวลาค่ะ เช่น เราจะบอกว่าช่วงเวลาสิ้นปี หรือช่วงปลายๆของปี คำว่าปีเนี่ยค่ะ ก็คือคำว่า year เนี่ยเป็นเวลา เพราะฉะนั้นเราจะใช้ได้ สอง วิธีนะคะ ก็คือ the year's end แปลว่าปลายปี หรือว่าช่วงสิ้นปีนะคะ หรือว่า the end of the year ก็ได้เหมือนกันค่ะ นะคะ แล้วนี่ก็คือวิธีการในการบอกความเป็นเจ้าของค่ะ ถ้าเป็นคนวิธีเดียว apostrophe s ถ้าเป็นของวิธีเดียว the สิ่งของ of เจ้าของค่ะนะคะ แล้วส่วนถ้าเป็นอย่างอื่น เช่น สิ่งมีชีวิตอย่างหมา ขาของหมาได้สองวิธี หางของเสือก็ได้สองวิธีค่ะ ถ้าเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติ เช่น แสงของพระอาทิตย์ หรือว่าปากของแม่น้ำก็ได้สองวิธีเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดเป็นกลุ่มนะคะ เช่น ประธานของบริษัท หรือว่ากัปตันของทีม ก็ใช้วิธี สอง วิธีถูกหมดเลยนะคะ แล้วถ้าเป็นช่วงเวลา เช่น ปลายปี หรือว่าบทเรียนของอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าก็เป็นเวลา ก็ใช้ได้สองวิธีค่ะ ทีนี้นับแต่นี้ไปนะคะ ครูจิงก็จะแถมให้เลยค่ะ ให้มันอยู่ในเรื่องนี้ไปด้วยกันเลย ทั้งหมดที่เราคุยกันเนี่ยค่ะ มันเป็นคำนาม เช่น จอห์น เห็นไหมคะ หมา พระอาทิตย์ บริษัท ปี หรือว่าโต๊ะ พวกนี้เป็นคำนาม แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนเราจะแสดงความเป็นเจ้าของ แล้วเจ้าของเนี่ยไม่ใช่คำนาม แต่ว่าถูกแทนไปแล้วด้วยคำสรรพนามหรือ pronoun อะค่ะ เช่นดูนะคะ จอห์นเนี่ยค่ะ ถ้าเราไปเรียกเขาว่า he ก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าจอห์นเป็นผู้ชาย ทีนี้ถ้าเราจะบอกว่าหนังสือของจอห์น เราจะไป apostrophe s แบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้จอห์นไม่ได้เป็นคำนาม แต่ว่าถูก pronoun แทนเข้าไปแล้วว่า he แล้วมันจะมีวิธีการแสดงความเป็นเจ้าของใหม่ขึ้นมาเลยค่ะ ก็คือเขาจะมีสำเร็จรูปเป็นของตัวเองค่ะ หนังสือของเขาผู้ชายเรียกว่า his book ทีนี้ he เนี่ยเขาก็มีเพื่อนๆค่ะ เป็น I you we she it they เพื่อนๆของเขาค่ะ ก็จะมีคำสำเร็จรูปแบบนี้ค่ะ เป็นของตัวเอง เราก็เลยอยากจะแนะนำให้รู้จักหน้าเดียวจบไปเลย จะได้ไม่ต้องไปงงที่อื่นอีกนะคะ อ่ะ เราจะไปดูเพื่อนๆของ he นะคะ ว่าถ้า pronoun พวกนี้เป็นเจ้าของสิ่งของอะไร เราจะมีคำสำเร็จรูปเป็นของตัวเอง ไม่ต้อง apostrophe s ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนก็ตาม เขาไม่ใช่ noun แล้วนะคะ เขาถูกแทนด้วย pronoun ค่ะ อ่ะ แล้วนี่นะคะก็คือเพื่อนๆของ he ค่ะ ถ้าเรามีหนังสือเล่มหนึ่งอยากจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นของฉัน เราก็ต้องใช้ว่า my book แบบนี้นะคะ my อันนี้ก็จะแปลว่าของฉัน อย่าไปใช้วิธีนี้นะคะ เอา apostrophe s ใส่เข้าไปข้างหลัง I แบบนี้ไม่ได้แปลว่าของฉันนะคะ แบบนี้ฝรั่งให้ผิดเลย ต้อง my ถึงจะถูก แล้วถ้าเราไปทำแบบเมื่อกี้นี้กับคำว่า it นะคะ เรื่องใหญ่กว่าเดิมค่ะ ชอบมีคนเข้าใจผิดนะคะ คิดว่า apostrophe s ที่ใส่เข้าไปข้างหลัง it ตัวเนี้ย มันจะแสดงความเป็นเจ้าของ นี่เป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ จริงๆ ถ้าเราจะบอกว่าขาของหมา เราแทนหมาด้วย it อยากบอกว่าขาของมัน เราจะต้องใช้วิธีนี้ค่ะ ก็คือเอาคำว่า its ที่เติม s ไม่มี apostrophe s เนี่ยค่ะ นำหน้าขยายเข้าไป ก็จะแปลว่าขาของมัน แล้วมันแทนหมามาอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเราเนี่ยดันไปใช้วิธี apostrophe s ฝรั่งอาจจะไม่กาผิดทันทีเหมือนที่กากับเมื่อกี้นี้ก็ได้นะคะ แต่ฝรั่งจะงงๆนิดนึงว่า เอ๊ะ เราเนี่ยจงใจจะเขียนคำย่อหรือเปล่า ฝรั่งจะเข้าใจว่า apostrophe s ตัวเนี้ยย่อมาจาก is เอ๊ะ หรือว่าย่อมาจาก has กันแน่ แล้วเขาก็จะแปลผิดไปเลยว่ามันเป็นขา หรือว่ามันมีขา แต่จริงๆเจตนาเราจะบอกว่าขาของมัน เห็นไหมคะว่าเราก่อเรื่องกันใหญ่ขนาดไหนค่ะ อ่า ทีนี้นะคะ เรามารู้จักเพื่อนๆให้ครบก่อนนะคะ นอกจากมี my แปลว่าของฉันแล้ว ก็จะมีตัวนี้ค่ะ our แปลว่าของเรานะคะ your แปลว่าของเธอของคุณ his แปลว่าของเขาผู้ชาย her แปลว่าของเขาผู้หญิง แล้ว their แปลว่าของพวกเขานะคะ ก็หวังว่านับตั้งแต่นี้ไปนะคะ เวลาเราจะพูดว่าของ คิดดีๆค่ะ มันคืออะไรกันแน่ ถ้ามันเป็นคำนาม อ่ะ เราก็แค่ดูว่าเจ้าของเป็นคน แบบนี้ หรือว่าเป็นสิ่งของแบบนั้น แล้วก็ใช้วิธีการที่ถูกต้อง คน apostrophe s สิ่งของใช้ the ของ of เจ้าของนะคะ ส่วนที่เหลือตรงนี้ไม่ต้องจำค่ะ ถูกหมดเลย ยังไงก็ได้ ได้ทั้งสองวิธีนะคะ แต่ถ้าเจ้าของของเราไม่ใช่คำนามแบบเมื่อกี้นี้ แต่เป็น pronoun หรือสรรพนาม ก็คือพวกนี้นะคะ เวลาแสดงความเป็นเจ้าของ อย่าไปใช้วิธี apostrophe s ให้มันผิดนะคะ แบบนี้ แบบนี้อย่าทำนะคะ อ่า ให้เราใช้วิธีมีคำสำเร็จรูปเป็นของตัวเองค่ะ ก็คือคำพวกนี้นะคะ เอาไปขยาย noun ได้เลย แล้วฝรั่งจะเข้าใจว่า noun นี้เป็นของคนคนนั้นนะคะ ก็หวังว่าเรื่องนี้จะไม่เป็นปัญหาสำหรับคนไทย เจ็ดสิบ กว่าล้านคนอีกต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่วันศุกร์หน้าเวลา สองทุ่มนะคะ กับความรู้ grammar ที่เมื่อรู้แล้วจะทำให้ชาติไทยของเราเจริญ สมดังสโลแกนของช่องเรานะคะ บ๊ายบาย